ตัวราคานะครับแล้วเรื่องตัวราคาเนี่ย เรามักจะ ได้รับความสนใจจากทางลูกค้าเยอะพอสมควรนะครับเพราะหลาย ๆ ท่านรู้ดีว่าเรื่องของราคาของ Line ถูกมาก จริงไหมฮะ นะครับเงียบกันหมด นะครับคราวนี้ตัวราคานะฮะเราจะประกอบไปด้วย Official Account Official Home นะครับแล้วก็ส่วนของสติ๊กเกอร์นะฮะแล้วก็ Product ใหม่ๆนะครับตัวแรกเรามาเริ่มกันเลยนะครับในส่วนของตัว Official Account นะฮะ นะครับ Official Account เนี่ยผมจะพูดในส่วนของเป็น Contract เป็นรายปีก่อนนะครับ นะฮะตัวรายปีนี่12 เดือนนะครับOfficial Account แบบ Lite นะครับเราจะได้ 6 ข้อความนะฮะแล้วก็1 on air นะครับ ราคาอยู่ที่ 1.6 ล้านบาท ถูกมากนะครับ ตัวเขียวๆตรงนี้นะฮะไม่ได้หลอกตานะครับ นะฮะเราค่อนข้าง flexible เรื่องของ payment term นะครับเราก็มีสามารถชำระเป็นรายเดือนได้ นะครับคราวนี้ตัวต่อมานะฮะตัว standard นะครับตัว standard เนี่ยจำนวนข้อความเนี่ยจะเพิ่มขึ้น นะครับผมจำนวนข้อความเพิ่มขึ้นเป็น 20 ข้อความนะครับแล้วก็ on air เพิ่มเป็น 4 ครั้ง นะฮะราคาอยู่ที่ 3.2 ล้านนะครับผม นะครับต่อมาครับตัวพรีเมียมนะครับใช้เขาแบบพรีเมียมนะครับถ่ายรูปกันใหญ่เลยนะฮะ นะครับตัวพรีเมียมนะฮะจำนวนข้อความจะเพิ่มขึ้นเป็น 25 ข้อความนะครับและ5 on air และแน่นอนครับตัวพรีเมียมเราจะมีตัวฟีเจอร์อย่างพวก Rich Message แล้วก็ Research Page เพิ่มให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของฟีเจอร์ของตัว Rich Message กับ Research Page นะครับผม ต่อมานะตัว Official Home ตัว Official Home ทำอะไร recap อีกครั้งหนึ่งก็คือเอาไว้สร้างไวรัลให้กับโพสต์ของเรา นะครับตัว Official Home เนี่ยสามารถให้ User กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ได้นะครับผม อันนี้ดูราคานะฮะแน่นอนก็จะเทียบกับจำนวนข้อความของตัว Official Account เหมือนกันนะครับ ของ Official Home Standard นะฮะ1ปีจะอยู่ที่ประมาณโดยประมาณ 20% นะครับประมาณ 600,000 บาทนะครับ แล้วก็ Official Account Premium นะครับ1ปีอยู่ที่ประมาณ 800,000 บาทนะครับ นะฮะรวมถึง Live Cast นะครับ Live Cast ฟีเจอร์ใหม่ของเรานะฮะจะเป็นตัวที่ enhance มาจากตัว On Air Mode ของเรานั่นเองคือเป็นวิดีโอ broadcast ผ่านช่วง On Air นะครับตัว Live Cast เนี่ยเราจะคิดราคาตาม Streaming Period นะครับ 1-6 ชั่วโมงแรกนะครับเราอยู่ที่ 150,000 บาทนะครับแน่นอนนะถ้าท่านออเดอร์มากมากขึ้นไปนะฮะมากจำนวนชั่วโมงมากขึ้นนะครับราคาจะถูกลง นะครับยิ่งถ้าเหมาทั้งวันเลยก็ 80,000 บาทนะฮะ เราขายกันแค่ทีวีแชมเปี้ยนเลยนะครับทีวีเล็กๆเลยนะครับ banner Official Account นะครับ banner Official Account นะฮะเราคิดเป็นราคาเป็นรายเดือนนะครับคิดเป็นต่อเดือนนะฮะ ราคาอยู่ที่ 500,000 บาทต่อเดือนนะครับตัวนี้เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับหลังจากนี้มีโอกาสที่ราคาสูงขึ้นแน่นอนนะครับหลายท่านรู้ดีว่าราคาของ LINE เราเพิ่มขึ้นทุกๆปีนะครับ อันนี้มาถึงอาวุธของเรานะครับ Sponsor Sticker นะฮะ Sponsor Sticker ตอนนี้เรามีท่านหลาย ๆ ท่านทราบดี Type หลักของเรานี่มี Type A B C นะครับ Type A นี่เป็น Type ที่ทางลูกค้าดีไซน์มาเอง นะฮะเลือกดีไซน์มาเองเลยมี character ของตัวเองเลย Type B เนี่ยจะมี prototype ขึ้นมาก่อน นะครับยกตัวอย่างของทางโออิชินะครับก็จะมีน้องแมวเหมียวอยู่ แล้วก็ทาง Line ก็มาวาดให้ใหม่นะครับส่วน Type C เป็น Type ที่ ลูกค้าบอกเรามาเลยว่าอยากได้อะไร เช่นบอกว่าอยากได้แพนด้าตัวสีเขียว หางยาว จมูกสั้นอะไรก็แล้วแต่เราทำให้ได้หมดนะครับ แต่หลังๆเนี่ยเรามักจะแนะนำลูกค้าให้ใช้ Type A นะฮะหลักๆเพราะว่าจะสะดวกในเรื่องของการใช้สิทธิ์ของตัว character นะครับเวลาที่ท่านเอาตัว character ไปใช้ในสื่ออื่นเนี่ยท่านก็สามารถใช้ได้เลย แต่ถ้าท่านใช้ Type B หรือ Type C ท่านบางทีท่านก็ขออนุญาตเราก่อนนะครับ นะฮะนี่เป็นตัวอย่างนะครับ Type A นะครับของ KFC นะฮะแล้วก็ถ้าเป็นของ Mistine ก็เป็น Type B นะฮะแล้วก็ของปตทนะครับก่อนหน้านี้ก็เป็น Type C นะฮะปัจจุบันแน่นอนครั้งแรกจะเป็น Type C แต่หลังจากนั้นก็เป็น Type B นะครับ มาถึงตัว Photo Sticker นะฮะจะมี use case มีตัวอย่างอยู่ณปัจจุบันเป็นของ AJ ก็ดีนะฮะหรือของ True Move ก็ดีนะครับอย่างของ AJ ก็ใช้นิชคุณนะครับ อย่างของ True Move ก็ใช้น้องยาย่านะฮะเป็น Photo Sticker นะฮะ Photo Sticker ราคาอยู่ที่ 4.5 ล้านบาทนะครับ ส่วน Animated Sticker นะฮะลูกลิกของเราที่เป็นไฮไลท์ในวันนี้นะครับอยู่ที่ 5.5 ล้านบาทนะครับตัวอย่างที่มีlaunch ไปแล้วก็จะเป็นของทาง AIS นะครับน้องอุ่นใจ นะฮะแล้วก็มี Oppo ด้วยนะครับ นะฮะแน่นอนฮะอันนี้ หลายๆท่านเห็นหลายๆแบรนด์ใช้ character ของเรานะครับเราจะเรียกว่า collaboration sticker นะครับ ที่เห็นตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ณเดชน์ยาย่านะฮะ นะครับก็จะเป็นมูนบราวน์โคนี่เจมส์นะฮะราคาถูกมากครับ 12 ล้านต่อ character นะครับ 12 ล้านต่อ character นะครับ คือฮากันเลยนะฮะก็ลองดูนะครับว่ามีแบรนด์ไหนใช้มาแล้วบ้างนะครับ เมื่อกี้เป็น tier แรกนะครับ tier 1 เป็น tier 1 อันนี้เป็น tier 2 ละ tier 2 จะมีเจสสิก้าบอสเลโอนาร์ดแซลลี่เอ็ดเวิร์ดนะครับ ทั้งหมดนี้เป็น tier 2 ราคา 10 ล้านนะครับ แซลลี่เนี่ยเขากำลังอัปเกรดตัวเองนะครับเป็น tier 1 เป็นความที่น่ารักมากนะครับ นะส่วนตัวที่ผมกังวลมากๆเนี่ยจะเป็นบอสนะฮะเรา character ค่อนข้าง unique นะครับไม่แน่ใจวันนี้มีเบอร์กามอตมาไหมนะฮะถ้ามีก็ดีนะฮะ นะครับ อันนี้ตัว must buy นะครับ must buy เป็นตัวที่ต้องซื้อสินค้าก่อนถึงจะได้สติ๊กเกอร์ชุดนั้นนะครับ must buy เนี่ยองค์ประกอบของราคาจะประกอบไปด้วย 2 ส่วนนะครับ ส่วนที่เป็นตัวสติ๊กเกอร์เองกับส่วนที่เป็นตัว serial code ในการดาวน์โหลด นะครับ ตัวราคาจะอยู่ที่ 4.5 ล้านนะครับ จะราคาแพงกว่าปกติ เนื่องจาก download period ของเขาจะนานกว่าปกตินะคือ 60 วัน นะครับเมื่อกี้ถ้าเป็นสติ๊กเกอร์ปกติจะ 30 วัน นะฮะ นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 4.5 ล้านนะครับ ซึ่งกับ type ของมันถ้าเป็น Type A 4.5 Type B 4.8 Type C 5 ล้านนะฮะ ต่อมานะครับตัว Serial Code นะครับ Serial Code เราจะแบ่งเป็น Tier Pricing นะครับ ถ้าเริ่มต้นที่ล้านโค้ดแรกนะฮะอยู่ที่ 1.1 ล้านนะครับ หรือถ้าเกิดออเดอร์เยอะๆนะครับถึง 6 ล้านโค้ดนะฮะก็อยู่ที่ 0.4 บาทต่อโค้ดนะครับ อันนี้มันเป็นแพ็กเกจละนะฮะตัวแพ็กเกจนะครับ เวลาเรารวมแพ็กเกจ Official Account Official Home Sticker รวมแพ็กเกจด้วยกันแล้วราคาเราก็ทำราคาลดราคาลงมานะครับ อย่างแพ็กเกจ Lite นะฮะแน่นอนจำนวนข้อความก็จะ6ข้อความเหมือนเดิม1 on air นะครับ แล้วก็ Standard นะครับมี Official Account มี Official Home นะครับมี1 Sticker ด้วยนะฮะตัว Premium นะครับมี Official Account Official Home แล้วก็ มีฟีเจอร์อย่าง Rich Message Research Page นะครับราคาเป็นประมาณเท่านี้นะฮะงั้นถ้ามีลูกค้าถามเราว่าราคาตัวแพ็กเกจเริ่มต้นที่เขาจะซื้อได้ที่ค่อนข้าง efficient หน่อย จะเป็นตัวไหน แน่นอนเราก็จะเริ่มที่ตัวนี้ นะครับ แต่ถ้าท่านต้องการฟังก์ชันครบๆเราก็จะมาพรีเมียมเลยนะครับ อันนี้เราลองเปรียบเทียบนะฮะราคาเป็น cost per friend นะครับ ยกตัวอย่างของ AirAsia นะฮะก่อนหน้านี้ที่มี friend อยู่ 8.75 ล้านนะครับ ราคาสติ๊กเกอร์สมมุติว่า 3.8 ล้านเนี่ย เราหารออกมา 0.43 บาท ถูกมากครับ นะฮะถูกมากนะฮะ หรือแม้กระทั่ง cost per message per friend per month นะฮะ ยกตัวอย่างของ KFC ที่ก่อนหน้านี้ 8.8 ล้านนะครับ ราคาตัว average per month เนี่ยก็อยู่ 300,000 กว่าบาทต่อเดือน นะครับพอหารออกมา 0.0015 นะฮะซึ่งถ้าท่านเทียบกับมีเดียตัวอื่น โอ้โห เราถูกกว่าเยอะเลย นะฮะแทบจะเป็นของฟรีด้วยซ้ำนะครับ นะฮะตัวสุดท้ายนะฮะตัว Free Coin นะครับ Free Coin ที่ทุกวันนี้ทางทีมเราก่อนหน้านี้เราก็ได้มีการแจ้งไปว่าโมเดลทุกวันนี้เราเพิ่มขึ้นจากแต่ก่อนเรามีแค่ CPI ที่เป็น cost per installation นะฮะสำหรับแอปพลิเคชันหรือเกม แต่ทุกวันนี้เราเริ่มมี CPV CPF นะฮะ CPV แน่นอนก็คือ cost per view นะครับเหมาะสำหรับพวกคอนเทนต์ที่เป็นวิดีโอ นะฮะถ้าเป็น CPF คือ cost per friend นะครับ ดูราคาเลยฮะ โทษที นะครับตัว CPI นะฮะ CPI อยู่ที่ 0.5 US ดอลลาร์ per installation นะครับ ตัว CPV นะฮะอยู่ที่ 0.15 นะครับ US ดอลลาร์นะครับ per view นะฮะ แล้วก็ตัว CPF อยู่ที่ 0.04 นะครับ US ดอลลาร์เป็น cost per friend นะฮะอันนี้ขออภัยสไลด์ผิดเล็กน้อยนะครับ แล้วก็จะมีพวก minimum download minimum view แล้วก็ minimum friends นะครับ ทีนี้ตัวนี้เนื่องจากวันนี้เนี่ยเราประกาศราคาและแน่นอนเราก็อยากจะมี offer เรื่องของโปรโมชั่นให้กับทางลูกค้าหรือเอเจนซี่ที่สนใจนะครับโปรโมชั่นในวันนี้เราจะแบ่งเป็น2เป็น3ส่วนด้วยกันนะฮะมีเป็นส่วนของ new client คือลูกค้าใหม่ นะครับแล้วก็ existing client ก็เป็นลูกค้าปัจจุบันนะฮะแล้วก็โปรโมชั่นที่เป็น free coin นะครับ ผมให้ทางทีมงานเนี่ยมีการยิงเป็น register form นะครับผ่าน official account นะครับของ Business Seminar เรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ละท่านสามารถนะครับ register ชื่อนามสกุลของตัวเองนะครับลงทะเบียนชื่อบริษัทด้วยอะไรด้วยและเลือกโปรโมชั่นได้เลยนะครับ หลังจากนี้เราติดต่อไปนะฮะคือไม่จำเป็นถึงขนาดว่าต้องลงไปกด ATM เพื่อมาซื้อเราเลยนะฮะ นะครับตัวโปรโมชั่นแรกนะฮะตัว สำหรับลูกค้าใหม่นะครับเนื่องจากไม่เคยได้เปิดบริการกับเราเลยนะฮะ สำหรับท่านที่สั่งออเดอร์ตัว Animated Sticker เนี่ยหนึ่งชุด เราให้ไปเลยฮะตัว Official Account Premium ฟรี 6 เดือนนะครับ จากราคาปกติ 8.3 ล้านนะครับ นะราคาพิเศษของเราคือ 5.5 นะครับ นะหรือถ้าเกิดสั่ง 2 เซตนะครับ ให้ไปเลยฮะ Official Account นะครับ Official Home นะครับ ฟรี 12 เดือนนะครับ จากราคาปกติเกือบ16 ล้านนะครับที่โปรโมชั่นไปก็ 11 ล้านนะ ส่วนลูกค้าเอาตัวนี้ส่วนลูกค้าปัจจุบันนะครับลูกค้าปัจจุบันก็ไม่ต้องเสียใจนะเรามี discount ให้นะครับ ท่านที่สนใจ ออเดอร์ในส่วน Animated Sticker นะฮะหนึ่งชุดนะครับ มีส่วนลด 10%นะครับถ้าสั่ง 2 ชุดแน่นอน 15%ถูกลงนะครับ นะฮะแล้วก็ส่วนของเป็น free coin นะครับ free coin เนี่ย หรือ gift code นะฮะถ้าออเดอร์ถึง 2 ล้านนะครับ เราก็จะมี Official Account Premium ไปใช้ 3 เดือนฟรี นะครับใน part ของราคาก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว session ต่อไป จะเป็นในส่วนของ question Q&A นะฮะครับผมขอบคุณครับ